สวัสดีครับ และนี่คือการแนะนำวิธีการเล่น Spot It ในแบบที่ ห้า ครับ Hot Potato ครับอ่าชื่อบอกเลยครับ Hot Potato นั่นก็คือมันฝรั่งร้อนนั่นเองครับ ผมจำลองให้ดูครับ เรามืออยู่อย่างนี้นะครับ ถ้ามีของร้อนมาใส่มือเราทำไงล่ะ เอาของให้เพื่อนเลย ไอ้บ้าไปแกล้งเพื่อนทำไมเราอ่าก็ประมาณนั้นนะครับ คือเราต้องเอาออกจากมือเราให้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับเขาเปรียบเปยเฉยๆมาถึงการเล่นนี้นะครับอ่ะมาวันนี้ผมขอเลือกคริสต์มาสละกัน <laughs> ลืมชื่อเลยอ่ามาคริสต์มาสนะครับ Hot Potato นี้นะครับ อันนี้สนุกมากวิธีการเล่นเป็นแบบนี้นะครับอ่ามา อันนี้ครับเราเล่นได้สองแบบ แล้วแต่เราจะเลือกเล่นนะครับ มันจะมีวิธีการคือทุกคนแจกใบละหนึ่งใบก่อนให้ทุกคนในมือเอาไว้ในมือนี่แนะนำว่าในมือนะครับ จะเล่นแบบจากกองกลางหรือจากมือเพื่อนเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมค่อยอธิบายฟังอีกทีนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำว่าให้ถืออย่างนี้นะครับ เพราะมันจะต้องถูกส่งกันตลอดนะครับอ่ะผมลองแบบหนึ่งก่อนก็ได้แบบจากกองกลางนะครับปุ๊บอ่ามีกองกลางกันสามคน สมมตินะสมมติว่าถือกันอยู่หมดเลยอย่างนี้ครับเอาแค่สองคนพอจะได้เข้าใจนะครับอ่ะโอเคสมมติว่าถือกันอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ดูกับใบกลางสมมติว่าเจอปึ้งอ่ะทางขวานี้เจอก่อนนะครับ ให้เราเอาการ์ดที่อยู่ในมือเราเนี่ยให้เพื่อน แล้วเราเอาใบนี้มาดูแทนเข้าใจไหมเป็นแบบนี้ เจอปิดปึ้งให้เพื่อนมาดูแทน เจออีกปึ้งให้เพื่อนมาดูแทน เจอปึ้งเพื่อนมาดูแทน แต่ทีนี้ครับ ถ้าเกิดฝั่งนี้ได้เจอบ้างล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ ความบันเทิงมาครับโน้ตดนตรีเจอเมื่อฝั่งนี้เจอบ้าง การ์ดทุกใบในมือส่งไปให้คนนี้ครับ แล้วก็เริ่มที่ตัวเองใบแรกใหม่นะครับ ต่อไปคนนี้ถ้าเจออีกก็การ์ดทั้งใบในมือนี่ทั้งทุกใบในมืออย่างนี้นะครับการเล่นมันจะเป็นแบบนี้ครับ ทุกใบที่อยู่ในมือเราจะถูกส่งให้คนอื่นต่อเมื่อเราหาคู่ได้แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนอันเนี้ยเล่นสองคนมันก็ไม่หนุกหรอกมันก็วัดกันใบสุดท้ายนั่นแหละใครต่อใบสุดท้ายได้ก่อนก็ชนะแค่นั้นเลย ไม่ต้องเล่นไปให้ยืดยาวให้เสียเวลาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้เหมาะกับการเล่นสามคนขึ้นไปครับ ลองนึกภาพว่ามีอาเนี่ยดู ดูดิครับ มีอยู่หกคนนี่ครับ แย่งกันนี่ครับ คนนี้เจอไปปึ๊บเจอแล้วไป เลือกได้ว่าส่งให้ใคร เลือกไปเลยอยากส่งให้ใครเลือกไปอ่ะคนนี้แล้วกันเอาไป คนนี้ตอบได้อ่ะเอาไปนี่อ่ะอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันจะมั่วมั่วไปหมดนะครับ ยิ่งมากคนยิ่งมั่วความบอกนะครับ เราอาจจะไม่ต้องให้คนนี้ก็ได้ เราอาจจะให้คนนู้น เราอาจจะให้คนนี้ อาจจะให้คนนี้ คนไหนก็ได้ครับ แต่ไม่รู้แหละว่าคือกองหมดแล้วอ่ะ ในมือใครหมดแล้วก็จะได้เปรียบไปนะครับอ่ะสมมติว่าถึงใบสุดท้ายนะอย่างจะอยู่กันอย่างนี้หมดปุ๊บ อยู่ใบสุดท้ายนี้เราต้อง battle กันเองละมองกันเจอใคร สมมติว่ามองเจอก่อนถุงมือนี่ให้ไป คนที่ชนะแล้วหนึ่งนะครับ ที่เหลือห้าคนแข่งกัน มองหากันปุ๊บหมีอ้าวไปปึ้มออกไปแล้วสองเหลือสี่คนแบบนี้ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็คือการเล่นแบบว่าจากกองกลางนะครับ กี่คนก็ได้ยิ่งมากคนยิ่งมากความยิ่งมั่วไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเล่นอีกแบบหนึ่งก็คือเรา ดูจากใบเพื่อนเลย อันนี้คือใบกลางสองคนถือในมือคนละอันเทียบกับใบของเพื่อนอย่างนี้เลยครับขนมขิงให้ไปแล้วเปิดใหม่อย่างนี้เลยก็ได้นะครับอ่าเนี่ยสมมติว่าหมีก็อามีปุ๊บให้ไปเปิดใหม่อ่าเจอก่อนไก่กลับไป นี่แบบนี้นะครับเนี่ยปุ๊บอ่าเอออ่าอ่านี่ครับการเล่นหลายคนวิธีแบบนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้ไว้กลางนะทุกคนอ่ะทุกคนทุกคนเปิดก็เหมือนกัน คล้ายๆกับการเล่น The Twins เลยครับหมั่นไส้ใครก็มองแต่คนนั้นไปแหละนะครับลูกบอล ลูกบอล <laughs> ทุกคนให้หมดทุกคนเปิดไหม <laughs> หมั่นไส้หมั่นไส้ให้ไปให้ไปไม่มีปัญหาครับแต่อย่าให้เขาหาเจอก่อนแล้วกันนะครับเขาหาเจอมาก่อนอืมเอาคืนป้าหมดเรียบร้อยนี่ครับแล้วตัวนี้ก็จะเริ่มเอาละเฮ้ยทุกคนก็ต้องมาลุมอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นความมั่วๆแบบนี้แหละประมาณนั้นนะครับเล่นได้สองแบบจะเล่นจากกองกลางหรือจะเล่นจากในมือของเพื่อนกันเองก็ได้แล้วแต่เราถนัดเลยนะครับ <coughs> ไอ้พวกเนี้ยมันอาจจะงงเล็กน้อยครับคือเราต้องลองเล่นด้วยตัวเองเลยแล้วจะเข้าใจนะครับบางทีแค่ดูเฉยๆมันจะงงพี่พูดอะไรพี่อะไรยังไงนะครับแต่ถ้าเพื่อนมีอยู่ในมือตรงนี้แล้วมีเพื่อนเล่นอยู่ข้างๆลองเล่นดูหนึ่งตาเข้าใจเลยแล้วมันจะจำไว้ได้เลยเล่นได้เลยนะครับนี่ครับคือการเล่นแบบ Hot Potato ครับเมื่อเจอคู่เหมือนทุกใบในมือเราให้เพื่อนไปหมดเลยแล้วเปิดใบใหม่นะครับคำจำกัดความง่ายๆแค่นี้ครับเมื่อเจอคู่เหมือนให้ทั้งหมดในมือเราเพื่อนไปเลยแล้วเราก็เอาใบใหม่ขึ้นมาเป็นนับหนึ่งใหม่อีกทีนะครับจบสุดท้ายตัวมันฝรั่งร้อน Hot Potato อยู่ในมือใครคนนั้นแพ้แพ้เลยครับสองคนนี้ชนะเย่เย่ครับนี่การเล่นแบบนี้ครับนี่คือการเล่นแบบที่ห้านะครับกับการเล่น Spot It นะครับถ้าเกิดใครยังไม่ดูวิธีการเล่นก่อนก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็น The Twin The Tower The Well Tippet นะครับกดที่คำว่าการ์ดหรือว่าลิงก์ใต้วิดีโอก็ได้นะครับผมสอนเล่นแบบละเอียดทุกแบบไปเลยนะครับในวิดีโอแรกที่ทำรวมมันอาจจะสอนไม่ละเอียดมากสอนแบบคร่าวๆให้พอเข้าใจว่าเล่นยังไงนะครับผมลงลึกให้แต่ละวิธีการเล่นเลยนะครับไล่มาตั้งแต่หนึ่งถึงแปดเลยนะครับอันนี้เป็นวิธีที่ห้านะครับเท่ากับว่าเหลืออีกสามวิธีการเล่นนะรอติดตามดูว่ามันจะเล่นยังไงกันต่อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากพลาดวิดีโอใหม่จากผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับและขอให้เพื่อนทุกคนเล่น Spot It กันให้สนุกนะครับสวัสดีครับ Hot Potato อุ้ยร้อนไม่เอาไม่เอาไม่จับแล้วร้อนไปไปไปร้อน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 